กระเป๋า
สามสองหนึ่งไป เอาผ่านนี่สึนามิพี่น้อง อย่าใส่มือนะครับ ใส่ปากครับเป่าแป้งให้เบิดก่อน เห็นเห็นเหรียญยังครับ โอ้ไงล่ะ
ที่นี่มันหนาบัวงามจ้ะเอ้ย
เป่าเหรียญคาบเหรียญได้ชูเหรียญนะครับคาบเหรียญได้ชูเหรียญนะครับ
เป่าเข้าไปเป่าเข้าไป
ชูเหรียญแล้วกินกล้วยนะครับ กินกล้วยนะครับ กินกล้วย กินกล้วยนะครับ กินกล้วย เอาเอาเบ้ยตัวหนึ่งก็กินแกงแถว <laughs> กินกล้วยต่อแดมโคกนะครับโคกนึงเป่าลูกโป่งให้แตกนะครับ
เออ
สำหรับไฟรางวัลนะครับ
ไปเชีย
เตรียมขึ้นมามอบนะครับ
เชียร์เชียร์ไป
เออแค่กล้วยกันมีบาท <laughs> โอ้ยตายละแค่พอได้น้อยทั้งบาทนี่
เออไว้
ตัวหนึ่งแซงประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับเดี๋ยวนี้แซงเครื่องหนึ่งแล้วน้ำโคกก็สิเบิดบาทเนี่ยเอ้า
แม่แต๋วว่าได้รางวัลบาทหนึ่งแล้วว่า <laughs> เอาบาทหนึ่งก็เอาดอกว่าสั่น
โอ้ถ่ายรูปมาในเด้อนี่ <laughs> มีเพลงประกอบก็ดีเด้
บ่ต้องเร่งแล้วดอกผู้ตั้งทายนี่เฮ็ดจังไดเราก็อยู่ซ้ำนี่ล่ะ
เออ
คือลิงก็บ่คือ
ตัวหนึ่งแซงตัวหนึ่งแซงนะครับ ตัวหนึ่งแซงแล้วใกล้จะวัดแล้ว
เออกินเห็นบ่
เป่าลูกโป่งครับ
เออเป่าบอกป้อง
กินน้ำโคกก่อนเนี่ยเดี๋ยวจะเป่าเป็นเป่าก่อน
เออ เออเชียร์เชียร์เชียร์เร็ว
โอ้หมอนี่ว่างเปลี่ยนสั้นให้มันออก เสียนเมียงอีกแล้ว
เชียร์
อย่าเท่เลยไอ้ซื้อมาสิบสองบาทพุ่น
สู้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 
หมู่เขาผ้าเล่งตัวนี้เอาเลขเฉย
โอ้ ตัวแรกเป่าลูกโป่งนะครับ
เออเป่า
มีแต๋วเอาเลขเฉยเลยพี่น้อง
เออเป่าแก้วเอาเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
เบิ่งอยู่ว่าเงินบาทพ่อสอเท่าไหร่วะพลิกแล้วพลิกอีกอยู่
เอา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 เรียบร้อยครับตัวแรก เอาแหนเบิด คือแดงว่าบ่ได้กินข้าวแรงน้อยๆนี่
ขอเสียงหน่อย.